ก็สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกๆท่านครับหน้าแฟนเพจผมและหน้าเฟซบุ๊กนะครับ ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายทอง นะครับขอให้เพื่อนๆหน้า เฟซบุ๊ก หน้าแฟนเพจของผม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกอย่าง นะครับเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งที่ดีๆพบแต่กัลยาณมิตรที่ดี นะครับ และที่สำคัญ ขอให้รวยๆมีความสุขในทุกๆวัน ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับ ก็อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ถือว่าวันที่หนึ่งมกราคมนะครับวันที่หนึ่งมกราคม ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ วันนี้จริงๆแล้วเราต้องหยุดหนึ่งวันนะครับแต่วันนี้ช่วงเช้าเราไป เลี้ยงพระเพลนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เข้ามาทำงานที่นี่นะครับเพราะว่าต้องลอกสีออกก่อนแล้วก็ทาสีทั้งอาคารทั้งหลังนี้เลยครับโชคดีมีความสุขนะครับทุกๆท่านนะครับในวันปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสุขภาพต้องแข็งแรงครับพัฒนาตนเองด้วยภารกิจพัฒนาชีวิตด้วยจิตอาสาครับ
นะเอ่อน้ำยากัดสีมันมันจะทำให้ทำงานได้เร็วเร็วขึ้น เออ มันกัดสีโอ้มันโดนแล้วก็แสบมากเลยนะ แค่ละอองมันอ่ะ มันเป็นกรดอ่ะเนาะ
ผมกำลังแช่น้ำให้กับพี่ๆน้องๆที่มาช่วยครับ เดี๋ยวเครื่องดื่มเราไม่พอเราต้องเติมตลอดเวลาเดี๋ยวขาดความรู้สึกครับเวลาเขาทำงานเหนื่อยๆมาต้องกินน้ำให้เย็นจับใจครับผม เป็นงานบริการฝ่ายบริการ สวัสดิการน้ำของทีมงาน พี่บริการครับ
ทำแต่สิ่งที่ดีๆรับรองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดแต่สิ่งที่ดีให้กับเรานะครับแล้วพรุ่งนี้ พบกันอีกทีนะครับที่นี่ครับ โรงเรียนกุดปลาขาวนะครับเราต้องทำที่นี่ต่อพรุ่งนี้กับมะรืนนี้สองวัน โอเควันนี้ขอบคุณมากทุกท่านขอบคุณสี ที โอ เอ ขอบคุณกัปตันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่วมกันเข้ามาทำให้กับชุมชนให้กับส่วนรวมนะครับ เราจะได้สามารถที่จะโชว์ในสิ่งที่ ชุมชนได้เห็นว่าเออเห็นแล้วชื่นใจถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไว้งบประมาณก็ไม่มีนะครับอีกเมื่อไหร่จะเข้าอีกเมื่อไหร่จะเสร็จ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่มอบให้กับพวกเราขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ